หวังว่าจะรอดนะ เออขอตั๋วสองใบค่ะ ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ใจจะขาดอยู่แล้วล่ะ หวัดดีมีใครอยู่บ้านบ้างไหม นี่เออคือมีคนฝากมาให้คุณนะครับ อะไรนะเราจะได้ไปที่โลกแห่งอวตารแล้วเหรอ อ้ายทำไมนานจัง นี่ลูกรักแม่กับพ่อมาแล้ว อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตื่นเช้าจังเลยวันนี้ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้มีอะไรให้ทำต้องเยอะแปรงฟันเลยนะคะอ๋อนมเหรอโอเคเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นมช็อกโกแลตนี่นาโอ้ขอโทษด้วยนะคะคุณหนู ให้ตายสิยายป้าเนี่ยแก่จะไม่รู้เรื่องไปแล้ว แม่คะพ่อคะตื่นเร็ว โอเคโอเคอะไรลูกหนูหิวเหรอถ้าอย่างนั้นไปกินข้าวกันดีไหม โอเคค่ะ กินได้อร่อยนะลูกนะ นี่ครับมาเสิร์ฟแล้วครับ ไม่นี่มันอาหารขยะชัดๆเลยหนูไม่กินหรอกอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ นี่ครับลองกินดู ไม่ฉันไม่กินอะไรทั้งนั้นน่ะให้ตายสิ นี่เบาๆหน่อยจะได้ไหมเออขอโทษด้วยนะคะ เฮ้ยตายสิยายเนี่ยเอาแต่ใจเป็นบ้าแหละ นี่ทำไมหนูทำตัวแบบนั้นเลยจ๊ะอ่ะอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะ กินเลยจ้ะอืมให้อร่อยจังเลยให้ดีจัง ให้ <laughs> อร่อยอ่ะ สุดยอดไปเลย อ๋อ ถ้าอย่างนั้นหนูพอใจแล้วใช่ไหมกลับบ้านกันเถอะมากินในร้านแบบเนี้ยผมไม่อนุญาตนะเอาเถอะนะถ้าอย่างนั้นผมขอจ่ายตังค์ไม่อั้นไปเลยแล้วกันนะกลับบ้านกันเถอะนะจ๊ะ เอาละเอมิลี่พ่อกับแม่ต้องไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า อ่ะไปกันเถอะนะคะคุณนั่นน่ะสินะ เฮ้ยพ่อกับแม่ไม่อยู่ทำอะไรดีนะวันเนี้ยอ๋อถ้าอย่างนั้นไปพักร้อนดีกว่าไม่ต้องไปโรงเรียนหรอก <laughs> เงินเยอะเลยอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> ดีจัง
สวัสดีนี่เธอเป็นคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่แล้วและฉันก็มีตังค์เยอะมาก
โอ้โหได้ครับเชิญเลย เชิญเลยนะครับคุณเอมิลี่
ขอบใจ อ๋อ นี่มันอะไรเนี่ย แปลกชะมัดเลย ว้าวสวยจัง ขอเช่าหนึ่งนะ <laughs> มาเที่ยวคนเดียวมันจะต้องสนุกมากๆแน่เลย นี่แกเอานี่ไปซะ ไปไกลๆเลยไป <laughs> เอ้ยอย่ามาบูลลี่ฉันนะ อะไร ฉันอุตส่าห์ช่วยนายต่างหาก อ่ะเอาไปแล้วก็หุบปากไปซะโอโอเค นี่แน่นี่แน่ <laughs> แกไม่ชอบเหรอ ไปว่ายน้ำเล่นดีกว่า <laughs> นี่แน่ <laughs> ใครก็ได้ช่วยฉันที
เออนี่เธอมาเดี๋ยวฉันช่วยนะ โอ้แบบเนี้ยไม่ดีเลย
คุณหมอคะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเราอะ
อ่าลูกสาวของคุณป่วยนะครับคงอยู่ในอาการโคม่าไปอีกนานเลยนี่คุณหมอช่วยหน่อยสิพวกเราไม่ตังนะขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าบัตรเครดิตของคุณไม่ผ่าน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เดี๋ยวเราก็แก้ปัญหาได้เองนี่คุณผมอยากจะถอนเงินให้หมดเลย
ได้ครับ
นี่ครับ บ้านหลังเนี้ยผมดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้เข้าใจมากเดียวแบบเนี้ยฉันไม่ซื้อไม่ได้หรอก
อ๋อสวัสดีครับ ยังไงก็ช่วยรักษาลูกของเราด้วยนะ
ใช่แล้วเหรอคะ
ได้ครับแต่ว่าคุณนะจะต้องเดินทางไปที่โลกของอวตาร เพื่อรักษาเธอนะครับ ยังไงก็ไว้ใจหมอได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ
ลูกรักหายป่วยไวๆนะ สดชื่นจังเลยอ่ะ ได้เวลาแล้ว ว้าวอะไรกัน
คุณหนูเอมิลี่ตื่นแล้วล่ะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ เฮ้ยแล้วนมช็อกโกแลตของหนูอยู่ไหน
อ๋อขอโทษด้วยนะครับ
ให้ตายสิฉันอยากจะไล่ทุกคนออกจริงๆเลยเฮ้ยช่างมันเถอะได้เวลาไปแต่งตัวแล้วล่ะ อืมแปรงฟันซะหน่อย โอเคแล้วก็แช่อ่างอาบน้ำ เอ๊ะใส่ชุดอะไรดี อันนี้ก็แล้วกัน สวัสดีทุกคน
อ๋อ
อ๋อนี่เอมิลี่เธอหลับในคลาสไม่ได้นะมานี่เลยมาแก้โจทย์เดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ อ๋อให้ตายสิเออแบบนี้เหรอคะเธอยังเรียนไม่รู้เรื่องแถมยังแอบหลับอีกอย่างนั้นเหรอเอา F ไปดีไหม <laughs> เอมิลี่เธอเจ๋งมากเลย นั่นน่ะสินะ นี่เธอฉันไม่อยากจะบอกเลยนะว่าบ้านฉันรวย จริงเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันได้มีรถมีบ้านแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเต็มไปหมด <laughs> อุ๊ยเจ๋งเป็นบ้านเลยอะ เอาหวัดดีเออฉันเอาขนมให้เธอ <laughs> ขอบใจ อืมอร่อยจังเลยเออเธอไปเออดูหนังกับฉันมา นายจะซื้อขนมให้ฉันกี่รอบ ฉันก็ไม่อยากไปกับนายแล้ว เอาอะไรกัน เฮ้ยเบื่อจัง
ที่รัก เราไม่มีเงินเหลือแล้วเออเราอาจจะรอดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะคุณ แต่ก็ดีแล้วล่ะ เอมิลี่น่ะรอดชีวิต
เออแม่พ่อ อะไรนะ นี่ฉันสูญเสียความจำจนจำพวกท่านไม่ได้เลยอะ ไม่ ฉันต้องรีบไปหาท่านทั้งสองแล้ว เออขอตั๋วไปโลก Toca Life World ค่ะ นี่คุณช่วยฉันหน่อยนะ
อะไรเหรอ อ๋อได้ ยังไงเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เธอกันแล้วกันนะ
ขอบใจนะ
อ๋อที่นี่อย่างนั้นเหรออืมบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ สวัสดีครับมีคนอยู่บ้านไหม นี่ครับมีของมาส่งเอ่อคนชื่อเอมิลี่ฝากมาให้นะครับ
ฮะ นี่มันตั๋วนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปที่ Avatar World กันดีกว่านะ
<laughs> ลูกรักหนูไม่ลืมพ่อกับแม่นี่นะ
นั่นน่ะสิ
เมื่อไหร่จะมากันนะ ลูกรัก
ลูกรัก
เจอแล้วจนได้
ในที่สุด
หนูขอโทษนะคะพ่อกับแม่เรื่องที่ผ่านมาหนูยอมรับผิดค่ะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ เออ เฮ้ยรู้สึกแปลกจังเลยอ่ะนี่หนุ่มๆเดี๋ยวฉันมาเนี่ยฮะอะไรกันเนี่ย ฮะอย่าบอกนะว่าฉันท้องแล้วแจ็คคะฉันมีข่าวดีมาบอก
ว้าวคุณตั้งท้องแล้วเหรอเนี่ยดีจังเลยนะลูกรักพวกเราจะไม่น้องแล้วล่ะ
ว้าวสุดยอดเลย
เอ่อคุณเป็นไงบ้างครับ ว้าวคุณได้ลูกสาวครับ
เออเออฉันอยากอ้วกอีกแล้วค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับคุณแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ ยินดีด้วยครับ ว้าวน่ารักจริงๆ
<laughs> ดีจังเลยค่ะที่รัก
ลูกรักฝันดีนะลูกนะ
ฝันดีนะจ๊ะ นี่ยายเบือกเอ้ยไปนั่งรถเล่นกันดีไหม <laughs> เฮ้ยหาจะมาเลยวะ ฮะอะไรอ่ะ อ๋อเจ้าหนูน้อยจะทำอะไรที่นี่เหรอ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวเราช่วยเอง
เอมิลี่ลูกอยู่ไหนอะ
ลูกรักแม่กับพ่อมารับแล้วโหเอ้ยแม่ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ใช่พ่อกับแม่จะดูแลหนูเป็นอย่างดีเลยลูก
ได้เวลาแล้วล่ะ <laughs> ว้าว ฮะอะไรอ่ะ <laughs> ให้ดีจังถ้าอย่างนั้นก็ล้างมือดีกว่าอ้าวนี่ไงล่ะ <laughs> ให้สนุกจัง เย้ว้าว เออนี่อะไรกันเนี่ยเอาเงินออกมาทำไมจ๊ะฮะ คือหนูชอบเล่นนี่นา อ๋ออย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมเก็บด้วยนะจ๊ะ ปะมาวาดรูปได้แล้วล่ะอ๋อนี่เธอทำทรงผมอะไรเนี่ยเออนั่นนะเด้ ยายเนี่ยหน้าตาอัปลักษณ์ชะมัดเลย อะไรกัน นี่เธอวาดรูปไม่เป็นก็ยังกระเสือกกระสนอยากจะวาดอีกนะ เออนั่นนะเด้
อ้าวสวัสดีครับคุณมาแล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เอาล่ะเด็กๆได้เวลาแล้วนะ ไหนดูซิไรอัน นี่ครับ เอาละมาติน เป็นไงฮะ แล้วเธอล่ะจ้าลีออน สวยมากเลยใช่ไหมฮะ งั้นผมขอระบายสีผมเย็นนิดหน่อยนะ เฮ้ยหาชะมัดเลย คนบ้าอะไรอัปลักษณ์ชะมัด นี่หยุดได้แล้ว ให้ตายสิเออขอโทษครับครู นั่งที่ไปเลยนะ ใช่ฮะผมขอโทษขอโทษตอนนี้ก็สายไปแล้วฉันจะให้พวกเธอสอบเลยแล้วกัน
แม่คุณครูเนี่ย โหดไม่เบาเลยนะครับ
<laughs> มามาเล่นเกมกันดีกว่าเออนั่นน่ะสินะ <laughs> เฮ้ยตายสิเจ๋งชะมัดเลยว้าวเจ๋งชะมัด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอานี่ไปด้วยสิวะ อ่าถ้าอย่างนั้นก็ใช้บัตรเครดิตของพ่อกับแม่ดีกว่านะ ว้าวเจ๋งไปเลยพวก <laughs> ปะไปหาของอร่อยกินกันสวัสดีครับขอเบอร์เกอร์ไซส์ใหญ่ไปเลยได้เลยค่ะอร่อยถูกมะ อืมสุดยอดไปเลย สวัสดีค่ะคือว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นค่ะ
อะไรนะผมไม่ได้ใช้เลยนะยอดนั้นน่ะ ตายสิ นี่ลูกรักทำอะไรกันเนี่ยฮะพวกแกน่ะผลาญเงินเล่นไปวันๆเลยนะ
เอาอะไรกันน่ะพ่อก็มาเหรอ คุณหาเงินมาใช้เราไม่ทันเราก็คงจะต้องยึดบัตรเครดิตคืนแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมใช้หนี้ตามเวลาด้วยนะคะ อ่าแม่กลับมาแล้ว
แม่คะ
จ้า นี่อะกินซะ เอ้าแล้วพี่ๆของหนูหายไปไหนกันหมดจ๊ะ ลูกรักที่รัก
ก็ดูสิที่รัก
ฮะอะไรกันเนี่ย อ๋อขอโทษด้วยครับมือ ไม่นะนี่แสดงว่าเราไม่มีเงินเหลือเลยเหรอ
ใช่แล้วที่รักเราจนแล้ว
นี่มีใครอยู่บ้านไหมคะเปิดประตูหน่อยเร็วเข้า
นี่ครับเราเหลือแค่เนี้ย
นี่คุณจะบ้าเหลือเหลือแค่นี้เนี่ยนะนี่มันไม่พอค่าดอกเบี้ยเลยด้วยซ้ำนะเราจะต้องยึดบ้านคุณซะแล้ว
ฮะอะไรกันเนี่ยออกไปซะ
ไม่นะ
แล้วอย่ากลับมาอีกนะเข้าใจไหม ให้สวยแล้ว ทุกคนจ้าแม่ไปทำงานก่อนนะแม่ต้องไปทำงานหนักเลยแหละวันนี้ หนาวหนาวจังเลย
อ้าวที่รักไปไหนแล้วอะ ที่รักมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย คุณหมอคุณหมอช่วยด้วยครับ เอ่อมีอะไรล่ะครับ โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาค่ารักษามาให้เองนะ นี่ทุกคนแม่น่ะกำลังป่วยอยู่เราจะต้องช่วยแม่นะเข้าใจไหม
ฮะหนูเองก็อยากช่วยค่ะ ว้าวทำเงินขึ้นมาเองเนี่ยดีจัง โอเคแค่นี้แหละ พอแล้ว
โอ้สุดยอดเนี่ยเรารวยอีกแล้วอ่ะเนี่ย
เรารวยสุดๆไปเลย
แบบเนี้ยแม่ก็คงไม่เป็นไรแล้ว
ใช่แล้วไปหาหมอกัน
อ่ะสวัสดีฮะแม่เรารักษาตัวอยู่ที่นี่ฮะ
อ๋อเธอจ่ายตังค์ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ยังไงก็ขอให้แม่ดีขึ้นนะคะ
และเราก็ต้องไปไถ่บ้านคืน เย้ดีจังเลย
และเนี่ยฉันมาแล้ว เฮ้ยเนี่ยแกกลับมาทำไมเนี่ย ฉันเอาเงินมาไถ่บ้านคืนยังไงเล่าออกไปได้แล้วล่ะพวกแก
ก็ได้ปะ ลูกรักหนูเนี่ยช่วยพวกเราเอาไว้เลยแท้ๆนะ
ให้ดีจังเลยค่ะ